โดนครับ ตัวไม่ใหญ่โอ้ใช้ได้เลย นึกว่าตัว เล็ก ได้อยู่ครับ มาครับแต้มแรก หลังจากตัวแรกกัดแล้วคายครับอะไรครับนี่แต้มตัวที่สองที่กัดของเช้านี้ครับ ผมตีย้ำไป ไม่กี่ไม้เองมั้งสามสี่ไม้ กัดเลยครับ ใส่ประมาณขีดได้ครับ ที่ย้ำไปใต้ ในกระ ต้นกระเฉดนะครับกระเฉดกระชูนะครับ ย้ำไปไม่กี่ไม้ผมว่าน่าจะมีตัวมีจริงด้วยออกมากัดแล้ว สวยครับหน้ากัดหน้ากัดมากเลย ที่ย้ำย้ำไปครับ ออกมากัดจนได้ครับ ไปครับติดตามผลงานต่อครับ ปากท่อ รอกัด หรือเปล่าวันนี้ ไม่กัด โล่งเกิน ถ้าอยู่ก็อยู่ใต้ต้นผักตบนั่นแหละ ท่อโน้นนะ กัดเลือก กัดเลือก เหยื่อตกแล้วกัดเลยนะกัดแบบนิ่มๆอ่ะใช้ดีด้วยนะ โอ้ ใช้ดีด้วย ไปดีด้วยครับเหยื่อตกตรงริมหญ้าพอดีเลยครับจะกัดเลย ลุกเลยตัวนี้ <laughs> ตีแบบแม่นเลยแล้วมันกัดแบบนิ่มๆอ่ะ กัดแบบเหมือนไม่ตั้งใจกัดหรือเปล่าไม่รู้เนี่ย พอตีไปก่อนหน้าไม้สองไม้ไม่เอาครับ ผมตีไปตรงที่มันอยู่พอดีแหละเหยื่อตกตรงริมหญ้าพอดี มันก็กัดเลยครับ ใช้สามขีดนะครับ แต้มที่สองของวันนี้ครับมาแล้ว ใช้สวยเลยครับสามขีดได้ ปากท่อเด็กยิงครับปากท่อนี้ครับมีอยู่สองท่อครับท่อนี้ท่อหนึ่งแล้วก็อีกท่อ ผมตี ลงไปก่อนหน้านั้นตีแล้วครับแต่มันไม่กัดเลยตีตีไปขยับมาอีก ตีตรงริมหญ้าที่เหยื่อตกริมหญ้าพอดีก็กัดเลยครับ มันกัดผมมาวัดเลยครับได้ตัว ใจสวยได้ตามขีดได้ครับ เต็มปากเลยครับ ไปครับลุยต่อครับ ไปลอกนี่ ตายอยู่เลย ลอกตรงนี้พอดีเลย มีตัวนี่ แต่มันโล่งเกิน ไม่น่าจะมีมีก็ตัวเล็ก มีก็คงเป็นตัวเล็ก น่าว่าเลย ตัวเล็กจริงๆนะครับ ว่ามีน่าจะตัวเล็กตัวเล็ก สักขีดได้ไม่ถึงขีด ที่ว่าขีดได้ ไม่ถึงขีดแล้ว ทำไปเต็มปากผมว่ามันน่ามีตัวเล็กก็ลอกครับ ลอกจับปลา ตีไปไม้เดียวเองจุดนี้ ไปครับลุยต่อ เจอเต่าครับติดอวนอยู่อวนเก่าครับ ผมนึกว่า มันขึ้นมาอาบแดดนะจริงไม่ใช่อ่ะ ติดอวนครับเดี๋ยวลองไปช่วยมันก่อน เต่าน้ำเต่าน้ำครับ ผมว่าอาบแดดอยู่ไม่ใช่ติดอวนน่าจะติดอวนเนี่ย มาช่วยมันก่อน เดี๋ยวนะ ติดอะไรอ่ะ ไหนนิ่งเดี๋ยวช่วยเดี๋ยวช่วย ติดอะไรอ่ะ โอ้ยอย่าทีไปเจ็บ อ้าวติดอ้วน ติดอ้วนหรือติดเบ็ดเนี่ย โอ้เบ็ด โอ้ เบ็ดครับ อืมมันกินเบ็ด ยังไงอ่ะทีเนี้ย คันเบ็ดอยู่ไหนไม่รู้เนี่ย เขามาปักเบ็ดไว้เนี่ยมันกินเบ็ด นึกว่าติดอวนใช่ไหม ทำไงอ่ะทีเนี้ย คันเบ็ดอยู่ไหนเนี่ย เดี๋ยวนะ เจ็บหน้าดูเลยเนี่ย เบ็ดขวด ติดเบ็ดขวดนี่เองครับ อืม เดี๋ยวนะ กดได้เปล่าไม่รู้นะ ของให้มาดูหน่อย เต่าน้ำติดเต่าน้ำ นะครับติด ติดเบ็ดขวดอ่ะสงสารอีกนะ กดได้เปล่าลูกปืนด้วย ไป อืม ปืนด้วย เอามาปล่อยครับคืนสู่ธรรมชาติเหมือนเดิมครับไปช่วยมาแล้วปลดเบ็ดออกจากปากให้แล้ว เต่าติดเบ็ดของใครไม่รู้ครับเบ็ดขวด ไปโชคดีนะ อืมไป ไปเลยไป โชคดีนะรักษาตัวให้หายจะปีใหม่แล้ว <laughs> ไปแล้วครับ ดีไม่มาเจอผมมาเจอเข้าผมนึกว่ามัน นึกว่าอาบแดดอยู่แล้วลองไปดูเห็นมันดิ้นอยู่ มันกินเบ็ดแล้วกลืนลงไปแล้วเบ็ด กลับไปบ้านเอาครีมปลดได้ครับ โชคดีนะ